สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอน เผยแพร่เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2025 เวลา 5 นาฬิกา ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ประเด็นที่กำลังจะมาถึง การตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve ความเห็นจากเจอโรม พาวเวล อัตราเงินเฟ้อ PCE GDP ของสหรัฐ รายงานผลประกอบการจาก Tesla Meta Microsoft Apple การตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve ในวันพุธ และรายงานผลประกอบการที่หลายคนเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด ถือเป็นประเด็นสำคัญที่นักลงทุนให้ความสนใจในสัปดาห์ที่คึกคักนี้ หลังการประชุมของเฟดประธานเฟดเจอโรม พาวเวลจะกล่าวแถลง ซึ่งนักลงทุนจะจับตาดูสัญญาณเกี่ยวกับแนวทางในการปรับอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีคนใหม่ นอกจากนี้นักลงทุนยังจะได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 4 และข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ PCE สำหรับเดือนธันวาคม ในส่วนของรายงานผลประกอบการมีหลายบริษัทสำคัญที่เตรียมประกาศรวมถึงสมาชิกกลุ่ม Magnificent Seven อย่าง Microsoft Meta Tesla และ Apple นอกจากนี้ยังมีรายงานจาก AT&T GM Intel Cat Visa และ ExxonMobil อีกด้วย นักลงทุนจับตาการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟด GDP และข้อมูลเงินเฟ้อเดือนธันวาคม คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC จะจัดการประชุมในสัปดาห์นี้เพื่อพิจารณาว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันหรือไม่ อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ซื้อขายฟิวเจอร์มองว่ามีโอกาสน้อยที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อยังคงสูง และตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งทำให้เจ้าหน้าที่ไม่มีพื้นที่มากนักในการลดอัตราดอกเบี้ย ภายหลังการประชุมประธานเฟดเจอโรม พาวเวลคาดว่าจะตอบคำถามจากสื่อ ซึ่งอาจส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขาให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการปรับอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ในวันพฤหัสบดีจะมีการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 4 และตัวเลข GDP เต็มปี 2024 ของเศรษฐกิจสหรัฐ ธนาคารเฟเดอรัลรีเซิร์ฟสาขาแอตแลนตาคาดว่า GDP จะขยายตัวประมาณ 3.47% ในไตรมาสที่ 4 เพิ่มขึ้นจากอัตราการขยายตัว 2.8% ในไตรมาสที่ 3 ส่วนในวันศุกร์การเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค PCE จะบ่งชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนธันวาคมยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อไปอีกหรือไม่ หลังจากขยับขึ้นสู่ระดับ 2.4% เมื่อเทียบรายปีในเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้นักลงทุนยังจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับราคาบ้านและระดับการขาย สต็อกสินค้าค้าปลีก จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ค่าใช้จ่ายด้านแรงงานและตัวเลขการขาดดุลการค้าของสหรัฐ เทสลาเข้าร่วมกับบริษัท ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีหลายแห่งในการประกาศผลประกอบการสัปดาห์นี้ บริษัทชั้นนำหลายแห่งเตรียมประกาศผลประกอบการประจำไตรมาสในสัปดาห์นี้ รวมถึงสมาชิกกลุ่ม Magnificent Seven และบริษัทยักษ์ใหญ่ในแวดวงเทคโนโลยีพลังงานการเงินและการผลิต สมาชิกกลุ่ม Magnificent Seven อย่าง Microsoft Meta และ Tesla มีกำหนดรายงานในวันพุธ ส่วน Apple จะรายงานในวันพฤหัสบดี รายงานของเทสลามาในช่วงที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเทสลาอีลอน มัสก์เข้ารับบทบาทในคณะทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ข้อมูลการส่งมอบรถยนต์ล่าสุดของเทสลาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ รายงานของ Microsoft มีขึ้นหลังมีข่าวเกี่ยวกับโครงการลงทุนด้านปัญญาประดิษฐ์หลายโครงการ ซึ่งรวมถึงการประกาศโครงการ AI มูลค่า 5 แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งมีความร่วมมือกับ OpenAI ที่ Microsoft สนับสนุนอยู่ ขณะที่รายงานของ Meta เกิดขึ้นหลังจากบริษัทได้ปรับเพิ่มคาดการณ์เรื่องการลงทุนในเทคโนโลยีเกิดใหม่อย่าง AI ส่วนรายงานของ Apple มาพร้อมกับการถูกนักวิเคราะห์ปรับลดอันดับความน่าสนใจเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ของ iPhone รุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังมีบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังอื่น ๆ ที่เตรียมเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้ เช่นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ ASML IBM Intel และ ServiceNow บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานอย่าง ExxonMobil Chevron และ Shell จะรายงานผลประกอบการท่ามกลางความคาดหวังเกี่ยวกับนโยบายพลังงานภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ด้าน AT&T T-Mobile และ Comcast ที่คาดว่าจะรายงานเช่นกันจะทำให้นักลงทุนเห็นภาพรวมของภาคโทรคมนาคม ขณะที่รายงานของ Visa Mastercard และ SoFi ซึ่งคาดว่าจะออกในสัปดาห์นี้ อาจช่วยให้ผู้ติดตามตลาดเห็นแนวโน้มของผู้บริโภคเนื่องจากหนี้สินปรับตัวลดลงเมื่อไม่นานนี้ Boeing มีกำหนดจัดการประชุมทางโทรศัพท์กับนักลงทุนในวันอังคารหลังจากบริษัทเปิดเผยข้อมูลผลประกอบการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ RTX และ Lockheed Martin ก็มีกำหนดรายงานในสัปดาห์นี้เช่นกัน GM เตรียมออกรายงานผลประกอบการรายไตรมาสในวันอังคารหลังจากได้รับการปรับเพิ่มอันดับจากนักวิเคราะห์อันสืบเนื่องจากการตัดสินใจปิดโครงการแท็กซี่อัตโนมัติครูซเทสลารายงานผลประกอบการสัปดาห์นี้ 4 ประเด็นที่จะขับเคลื่อนราคาหุ้น เทสลาเตรียมรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับวอลสตรีทเสมอ โดยรายงานไตรมาสที่ 4 ของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจะถูกเปิดเผยหลังปิดตลาดในวันพุธ และนักลงทุนควรเตรียมรับความผันผวน ในช่วง 4 ไตรมาสล่าสุดที่เทสลารายงานผลประกอบการ หุ้นมีการเคลื่อนไหวรุนแรง เพิ่มขึ้น 22% ลดลง 12% เพิ่มขึ้น 12%และลดลง 12%อัตรากำไร การเติบโตและตัวอีลอน มัสก์ล้วนมีส่วนอธิบายความผันผวนดังกล่าว เมื่อหุ้นร่วง 12%หลังรายงานไตรมาสที่ 2 อัตรากำไรจากการดำเนินงานออกมาที่ 6%ซึ่งต่ำกว่าที่ Wall Street คาดไว้ที่ 8%และอีลอน มัสก์ไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ การไม่มีรถรุ่นใหม่หมายถึงโอกาสเติบโตที่จำกัด ประกอบกับอัตรากำไรดังกล่าว จึงกดดันราคาหุ้นอยู่ช่วงหนึ่ง เมื่อหุ้นพุ่ง 22%หลังรายงานไตรมาสที่ 3 อัตรากำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 11%สูงกว่าที่ Wall Street คาดที่ 8%ขณะเดียวกันอีลอน มัสก์คาดการณ์ว่าจะเติบโต 20-30%ในปีนี้ด้วยความช่วยเหลือจากรถรุ่นใหม่ อัตรากำไรที่ดีกว่าและโอกาสเติบโตสูงขึ้นผลักดันให้หุ้นพุ่ง สำหรับไตรมาสที่ 4 อัตรากำไรจะเป็นปัจจัยสำคัญ Wall Street คาดว่าอัตรากำไรจากการดำเนินงานจะอยู่ที่ราว 10.5%เพิ่มขึ้นจากประมาณ 8%ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 ต้นทุนที่ลดลงในการผลิตรถและจำนวนการผลิตที่สูงขึ้นน่าจะช่วยหนุนตัวเลขดังกล่าว เทสลาส่งมอบรถราว 496,000 คันในไตรมาสที่ 4 ถือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และเพิ่มขึ้นจากประมาณ 485,000 คันที่ส่งมอบในไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 ต่อไปคือประเด็นอีลอน มัสก์และเรื่องการเติบโต เรื่องแรกคือการเติบโตมี 2 ประเด็นที่นักลงทุนสนใจ รถยนต์และรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ นักลงทุนต้องการได้ยินว่ารถรุ่นใหม่ ราคาต่ำกว่ารุ่นอื่น ซึ่ง Wall Street มักเรียกว่าโมเดล 2 ยังพร้อมเปิดตัวตามแผนในอีก 6 เดือนข้างหน้า และต้องการเห็นว่าออเดอร์ของโมเดล Y รุ่นปรับปรุงใหม่ในสหรัฐและจีนอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแกร่ง รถรุ่นใหม่และโมเดล Y เวอร์ชันใหม่จะช่วยให้เทสลาขายรถในปีนี้ได้มากกว่าจำนวน 1.8 ล้านคันที่ขายในปี 2024 รถขับเคลื่อนอัตโนมัติก็สำคัญเช่นกัน เพราะตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดในวันจันทร์ ราคาหุ้นปรับขึ้นประมาณ 70%นับตั้งแต่งานนำเสนอระบบโรโบแท็กซี่ของเทสลาเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ผู้ผลิตรถยนต์รายนี้มีแผนเปิดตัวบริการแท็กซี่ขับเคลื่อนอัตโนมัติภายในปีนี้ หากอีลอน มัสก์ตอกย้ำไทม์ไลน์หรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงประชุมกับนักลงทุน หุ้นน่าจะได้แรงหนุน ประเด็นของอีลอน มัสก์สำคัญอย่างยิ่งตอนนี้เขายังมีอีกหนึ่งบทบาท นั่นคือเป็นผู้ดูแลฝ่ายปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารงานภาครัฐ ในคณะทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นความพยายามลดรายจ่ายสิ้นเปลืองราวกับว่านักลงทุนคุ้นชินกับการที่เขาทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ก็ยังคาดหวังให้เขามาให้ข้อมูลอย่างมั่นใจ และกระตือรือร้นในการประชุมกับนักลงทุน หากวอลสตรีทยังกังวลกับการรายงานในวันพุธบางทีข้อมูลนี้อาจช่วยได้ ราคาหุ้นเทสลาเพิ่มขึ้นราว 122%ตลอดช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาแซงหน้าดัชนี S&P 500 ซึ่งเพิ่มขึ้นราว 25%ในช่วงเดียวกัน เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ